เกินไปอ่ะหนุย Shields. First blood already, round. That's what when you get pushed down. I'm ready myself. Fire. Enemy shield cracked. Shields are depleted. Recharging. Why you that? at Not so fast. Time to bind you. Recharging shields. Shield enemy down Reloading. enemy killed good job watch out for the new kill leader friend attention evo harvesters are online we've got 30 seconds to get to the next ring if you go down enemy down we killed the last member good work team reloading reloading 10 seconds the ring is fairly close recharging my shields hold on i need to heal the ring's moving friends nice choice you've got good taste i'm crafting กันเยครับมังรอหลรัโอ้โหสุดๆคือวันนี้ผมไม่รู <S <s ้ว่าว่ามันเป็นเพราะอะไรคือวันนี้มันไม่ได้ดั่งใจเลยอะอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเป็นหมดทุกอย่างยูนิตขนาดสไลด์อะปกติสไลด์มัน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 คือปกติเกมเนี้ยถ้าถ้าเทียบในเกมอ่ะมูเมนต์ผมแม่งคือแบบโคตรอ่อนด๋อยอะแตววันนี้คือแบบ Use them your มันมันเกินไปน,นี้ยคือมันแย่มากอะวันเนี้ยแย่ไปหมดทุกมูฟเมนท์ทุกฝวาเออจริงมันแย่มากจริงๆวันนี้วันนี้มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบพ <Wow, wow. S 2> อาความมั่นใจมาเต็มที่แต่แบบโอ้โหไม่มีอะไร oh, ไ,ไรด้ดั่งใจเลยอ่ะ mm hmm. แล้วแบบว่าตะกี้ใช่ไหมผมเล่นอ่ะ จาแม่ผมเป็นพันผมม็อกไปสี่ห้าตัวแต่แค่ผมปิดคิวไม่ได้ผมเล่นแทบตายแม่งบวกให้ผมแปดแต่มันลบผมดีมันลบผมดีสี่ห้าที่ไหนอะดูดีรีบมันไม่ใช่แล้ว นีมันเกินไปอูหล่อมๆเลยด้เกียยิงไม่ดูน่าอู้อะไรย่ามันดูจาผิดใช่ใช่มัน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 ก็ดูจากตรงนั้นแหละเป็นหลักมันมันก็มันก็ถามว่ามันก็ผิดไหมไม่ผิดหรอกแต่ว่า ไม่เกินไปอ่ะจริงบ้าะมาแล้วมาแล้วไม่เกินไปอ่ะครับคุณผู้ชม กูดีไม่เป็นใจอะไรสักอย่างเฮ้ยผมไม่ไหวแล้วคือมันไม่ไหวจริงตูทีเดียวเฮ้ยอะไรอ่ะ

อ้าวผมก็ไปคนละทางครับเพื่อนถอยมาดิเพื่อนถอยมาดิครับ <c oughs> จะหนีแล้วนะ Oh we got baby box setting up a zip line The enemies are shooting at me up there closes we have some feedback now we're deploying a grapple to oh. nowhere okay. and everywhere I am repa I have the banner we must correct their failure 45 seconds can you reach the ring in that time?

คือจังหวะที่มันเดินมาาก,กี้คือมันต้องมีเสียงหรือเปล่าคุณมาดูเอลได้ยินเสียงไหมครับเมื่อสักครู่เนี้ยที่มันเดินมันไหลผมอะโอ,โอ ใช่ป่ะคือคือแม่งเป็นเกมอือหือมันนี้หัวกรสว่าผมจะเล่นแบบอ่าพุทธหนอทุกอ่ายุบหนอพองหนอคือเอาจริงๆป่ะมันเป็นเกมที่ทุกคนดา่าเว้ยว่ามันพัฒนาทุกอย่างแต่มันไม่เคยพัฒนาเสียงเกมเลยมันคือเกมบสสัดซบที่หูฟังเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับเพราะมันก็ยัง เน่าเพราะไม่ได้ยินเสียงเหมือนเดิมประเด็นอะถ้าจจริงนะถ้าผมยิงถ้าผมแบบศึกษารีคอยปืนพับจีได้นะผมไม่เล่นแม่งแล้วเกมพันเนี้ยผมไปเล่นพับจีดีกว่าคือมันเกินไปเสียงไปไหนโอ้โหผมจะบ้า แล้วคือโดนบ่อยมากเลยโดนโดนแบบเดินมาเดินมาหลอยผมอยู่ข้างหลังอะ่เดินมาข้างหลังแบบํำหลอมแล้วย mm ิ hmm. Teraz, like, ้มกลิ่มกดกดผมแบบโอ้โหคือมัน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 บ่อยเกินไปอ่ะ เล่นแทบตายเพิ่งบวกสิบสามอ่ะแล้วมันลบผมทีมันลบผมดีจีฟาโอ้ผมจะคลีซี่ว่ะออจริงนะ อู๋เลือกไฟล์ต้องมาแหละแล้วผมจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น <c oughs> งานนี้ผมต้องเกิดโอ้โดูดิยิงฟรี่ะเฮ้ย มันจะแบดเกินไปแล้วโอ้โห้ฟรีเลยตะเกียมันไม่ควรมันไม่ควรนะอะจริงจริงมาก

คือมันเกินไปแล้วครับหนุ่ย 45 seconds and a nearby You are coming home with me tonight we okay. Shoot him. Time to you reloading Until the ring closes. Shattered an enemy shield. Recharging my shields. Mm -hmm. Buy and fly. We've got a move. Thank you, fire. Come on, I need to heal. Recharge my shields. Taking fire. I have reached. Uh -huh. I'm down. Revere, revere. i me. going to put you in a bind. Focus. Do not let them best you again. I am taking fire, friends. A mace Use it. That was the end of that squad. Only one other squad left, then. Let's win. We're close to the recharging my shields. Hold oh, go shield. on. Not so fast. Time to The enemies are shooting at me. ให้เขายิงกันไปก่อนไม่เหมียนตีนะจริงๆ้อมีนะแม่งโดนแล้ว Open fire on these ties, bind. Thermite right out. I shattered an enemy's shield. Time to bind you. Uh oh, stinger incoming. Give my shields a Hold on, I need to heal. Taking fire. Broke that enemy shield. Shields are depleted. Recharging. Enemy taken down. Mua nữa người...